นะคะ ราคาน้องขึ้นค่ะ ใส่ได้ค่ะทุกคน รู้สึกว่าคุ้มไหม ไม่คุ้มเลยค่ะ อยากบอกว่าใบนี้ชอบมาก น้องก็คือ สวัสดีค่ะทุกคน Mommy JANG เองค่ะ หลังจากคลิปที่แล้วนะคะ ได้แชร์ประสบการณ์การซื้อ Hermes Birkin ใบแรกจากช็อปไทย แล้วก็ unbox กันไปแล้วนะคะ ใครยังไม่ดูเนี่ยไปดูได้เลยนะคะ คลิปนี้ก็เลยจะมาทำรีวิวกระเป๋าไซส์มินิของตระกูล Christian Dior ที่แจงมีอยู่นะคะ กระแสช่วงนี้กระเป๋าไซส์มินิมาแรงมาก แต่ราคาก็แรงมากเช่นกันค่ะ กระเป๋าแบบไซส์เล็กๆ แต่ว่าราคาเป็นแสนนะคะ คุ้มไหมที่จะซื้อน้องมานะคะ เดี๋ยวมารีวิวกันว่าน้องใส่อะไรได้บ้างนะคะ ไปดูกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูใบแรกกันดีกว่านะคะนี่ก็คือใบแรกของปีนี้เลยที่แจงซื้อมานะคะ น้องก็คือ Dior Bobby นะคะไซส์มินินั่นเองค่ะ ไม่รู้ว่าชื่อสีอะไรนะคะ แต่เป็นสีฟ้าแบบอมเทาสีฟ้าตุ่นๆ ซึ่งแจงชอบสีนี้มากนะคะ เห็นน้องครั้งแรกที่ช็อปไอคอนสยามนะคะ น้องตั้งโชว์อยู่ตรง display พอเห็นปุ๊บเราชะงักเลย แล้วก็เดินเข้าไปแบบไม่รู้ตัวเลยค่ะ เข้าไปดูน้องนะคะ ตอนนั้นก็คือตอนช่วงปีใหม่ค่ะ ยังไม่ได้ตัดสินใจรับน้องไปนะคะ เพราะว่ายังลังเลอยู่ เอส เอ เขาให้นำบัตรมาก็เลยโทรไปถามค่ะ น้องยังอยู่ไหมก็คือน้องหมดโซเอาแล้ว ก็เลยสั่งจองไปค่ะ สีนี้เลยไซส์มินินะคะ รอประมาณเกือบสองเดือนได้เลยก็คือกว่าน้องจะเข้านะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนั้นค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพัน บาท แต่ว่าตอนที่สั่งน้องแล้วน้องมาถึงนะคะ ราคาน้องขึ้นค่ะ เอ่อซื้อมาในราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท เพิ่มมา ห้าพัน เลย เสียดายมากนะคะ ถ้าเกิดรับตอนนั้นก็คือประหยัดไป ห้าพัน เลยค่ะ น้องจะมาพร้อมสายนะคะ สีเดียวกับกระเป๋าเนาะ ข้อดีของเขาก็คือสายเขายาวมาก แล้วก็ปรับสายได้นะคะ ปรับตรงนี้ได้ นี่เห็นไหมยังไม่ค่อยได้ใช้เลยค่ะ ไอตัวสติกเกอร์ยังอยู่นะคะ น้องปรับสายตรงนี้ได้ แล้วก็น้องสามารถปรับสายฝั่งนี้ได้ด้วยค่ะ ก็คือดึง คือปรับได้ทั้งสอง สามารถใส่ทั้งยาวแล้วก็สั้นได้นะ ถือว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งของน้องเลย เพราะว่ากระเป๋าส่วนมากจะปรับสายไม่ได้นะคะ ก็ถือว่ายาวมากนะคะ ยาวพอสมควรเลย แล้วก็สามารถปรับให้สั้นได้อีกนะคะ แต่ว่าแจงอ่ะชอบปรับให้มันสั้นๆนะคะ ใส่แบบสะพายแบบ อย่างเงี้ยค่ะ น่ารักดีเนาะ หรือว่าถ้าเกิดจะให้มันยาวก็จะพายแบบ สะพายตรงนี้ข้างๆ ยาวก็พอดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันว่าน้องใส่อะไรได้บ้าง ข้างหลังน้องก็มีช่องอันนึงนะคะ จะใส่กระดาษได้แล้วก็พวกการ์ดหรือใบเสร็จ ก็เวลาเปิดน้องก็คือ ขึ้นอย่างนี้เลยค่ะ ข้างในก็จะเป็นหนังหนังกลับหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่แจ้งไม่ค่อย รู้มีความรู้เรื่องหนังเท่าไหร่นะคะ ข้างในน้องก็จะแบบนี้ ก็เป็นช่องกว้างๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีช่องใส่การ์ดใส่เครดิตนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องใส่อะไรได้บ้าง นี่ค่ะเจนก็เอา essential thing ก็คือของใช้จำเป็นทั้งหลายนะคะ มาลองยัดน้องดูนะคะว่าน้องใส่อะไรได้บ้างเนาะคือโทรศัพท์ค่ะ จะบอกว่าน้องใส่โทรศัพท์ไม่ได้นะคะ iPhone รุ่น Plus นะคะ ใส่ไม่ได้เลยอาจจะใส่เอียง เฮ้ยใส่ได้ อ๋อ ใส่ได้ค่ะทุกคนเมื่อก่อนคือใส่ อ๋อ ก็คือแจงเอาไป ใส่เคสมา แล้วพออันนี้ถอดเคสออกก็เลย อ๋อ ใส่ได้แบบไม่มีเคสนะคะทุกคน ก็ต้องถอดเคสน้องออกค่ะ แบบบางๆ ใส่ได้อยู่นะคะเนี่ย ใส่สรุปว่าใส่โทรศัพท์ได้แจงคิดว่าใส่ไม่ได้มาตลอดเลย card holder ทั้งหลายนะคะ ลิปสติกลิปมันนะคะ อ่ะลิปสติกก็เริ่มยัดไม่เข้าแล้วนะ เนี่ยเอายังไงดี ลิปสติกได้แท่งหนึ่งอะสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นของจำเป็นที่ต้องใช้เลย ยัดได้เข้าไปค่ะ มันก็ได้แหละค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ มีโทรศัพท์หนึ่งเครื่องนะคะ แล้วก็ card holder นะคะ ลิปสติกหนึ่ง แล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์ต้องเป็นแบบ แบบการ์ดแบบนี้นะคะ มันยัดได้อะแต่ว่าเราจะถอดออกมาใช้แกะออกมาใช้อย่างเงี้ย มันก็น่าจะลำบากก็ต้องคือต้องล้วงออกมาทีเดียวหมดเลยอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเกิดจะหยิบโทรศัพท์ก็ต้องแกะทุกอย่างออกมาเนาะ ได้ค่ะทุกคนได้ประมาณนี้เลยก็คือแน่นแล้ว แต่ว่าสามารถอาจจะยัดลิปได้อีกแท่งหนึ่งแต่ว่าไม่อยากไม่อยากให้น้องแบบรับอะไรหนักเกินไปเนาะ รู้สึกว่าคุ้มไหมไม่คุ้มเลยค่ะทุกคนพอมาใช้งานจริงๆแล้วเนี่ย มารู้สึกว่าใส่ของได้น้อยไปหน่อย เอาของมาใช้ก็ต้องแกะออกมาเนาะสมมุติว่าอีกมือเราอีกมือนึงเราถือของถือถุงอยู่อย่างเงี้ยจะหยิบโทรศัพท์ ก็ต้องเอานี้ออกมาก่อน อันนี้ไม่ได้เอาต้องเอาลิปออกมาก่อนกว่าจะหยิบโทรศัพท์ออกมาได้ เอ่อ แล้วก็หยิบยากนะทุกคนดูสิหยิบโทรศัพท์ออกมาเราต้องให้เขาเอียงออกมานะ ให้เขาแบบตะแคงเฉียงเฉียงออกมา อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เพราะว่ามันมีไอตัวเนี้ยค่ะกั้นอยู่เนาะมันก็เลยออกยากนะคะ นี่กว่าจะเอาโทรศัพท์ออกมาได้หนึ่งเครื่อง ถือว่าใบนี้ส่วนตัวนะคะ ไม่คุ้มสำหรับการใช้งานเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดเราชอบเนี่ย ที่ซื้อมาเพราะเราเราชอบเราชอบสไตล์มันแล้วก็ชอบสี สีนี่คืออันดับหนึ่งเลยที่ซื้อมานะคะ ไม่ค่อยได้ใช้เลยค่ะ ไม่ค่อยได้ไม่ได้หยิบใบนี้มาใช้เลยเพราะรู้สึกส่วนตัวแล้วมันใช้ยากเนาะ แต่สำหรับคนอื่นอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะก็ใช้ใช้ประมาณสองครั้งเองค่ะใบนี้ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวมารีวิว ตัว Dior Size Mini ใบถัดไปนะคะ อยากบอกว่าใบนี้ชอบมาก น้องก็คือ Lady Dior นั่นเองค่ะ เป็น Lady Dior ใบแรกของแจงเลยนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาไม่เคยรู้สึกชอบ Lady Dior เลยนะคะ มันจะออกแนวแบบ เอ่อ ไม่รู้สิ คุณหนูคุณหนูหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ชอบเท่าไหร่เนาะ แต่จริงๆพอเราใช้แล้วเออมันรู้สึกเหมาะกับเราดีเหมาะกับการแต่งตัวแบบบางทีเราชอบแต่งตัวน่ารักน่ารักอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือเข้ากับเราเราหยิบมาใช้บ่อยมากเลยนะคะใบนี้ ส่วนตัวนี้ที่ตัดสินใจซื้อมานะคะ ก็คือสีน้องเองค่ะ สังเกตดูว่าเจนจะชอบสีที่แบบ เออสีออกหม่นๆอะสีชมพูแบบตุ่นๆ สีครีมอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วคือตัวเนี้ยน้องเป็น Lady Dior Size Mini สี matte ค่ะทุกคนก็คือลองดูอะไหล่อะไหล่สีเดียวกับกระเป๋านะคะ ซึ่งปกติที่เห็นก็จะเป็นพวกอะไหล่สีเงิน สีทอง สีลมควันนะคะ สีนี้น่ารักแล้วก็ชอบมากนะคะ อืม ตอนแรกไม่ได้สนใจ Lady Dior เลยนะคะ ไม่รู้ว่ามันมีสีอะไรบ้างอะไร คือไม่มีความรู้เลย แต่ว่าใบนี้เห็นรุ่นน้องคนนึงอัพ story ไอ จี นะคะ ว่าเขาซื้อมาแล้วเราเห็นปุ๊บ เฮ้ย เราชอบสีนี้มากเลยอะเราก็เลยถาม เอส เอ ประจำของเรานะคะ ว่าเออใบนี้น้องเป็นยังไง น้องเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาบอกว่าไม่มีค่ะของหมด ไปดูที่ช็อปนะคะ น้องเป็นตัว small ก็คือไซส์ใหญ่กว่านี้นิดนึงนะคะ แต่ว่าแจงอยากได้ไซส์เล็กเนาะ มันน่ารักดี ก็เลย request order size mini ไปนะคะ คือหนังแบบนี้ค่ะ หนัง matte แล้วก็อะไหล่สีอะไหล่เดียวกับหนังอะค่ะ ราคาน้องจะแพงกว่าหนังทั่วไป หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ตัวนี้ราคาค่าตัวน้องอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นหนังทั่วไปจะถูกกว่า หนึ่งหมื่น ก็อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเราลองเอาของมาใส่ดูเนาะว่าน้องใส่อะไรได้บ้างนะคะ จะบอกว่าข้างในนะคะ น้องก็จะมีอย่างนี้ฝาปิดให้นะคะ ก็คือดีเลยแบบมันไม่ได้แบบเอ้ยของตกหรือเหวี่ยงอะไรอย่างเงี้ยของมันก็จะไม่ตกเนาะชอบตรงนี้นะคะ เดี๋ยวลองเอาโทรศัพท์มาใส่เนาะแล้วก็เป็นใส่ให้น้องนอนลงไป นอน กระเป๋าตังค์นะคะ สเปรย์แอลกอฮอล์ลิปสองแท่งได้ ใส่แป้งได้นะคะแป้งพับได้เลย น้องยังเหลืออีกนะยังเหลือเหลือพื้นที่นะคะใส่ได้เลยนี่ก็คือชอบน้องเพราะว่าน้องจุนั่นเองค่ะใส่ได้เยอะกว่าน้องบ๊อบบี้เนาะก็เลยใช้ใบนี้บ่อยหน่อยแต่จริงๆอ่ะไม่ควรจะใส่น้องแน่นเกินไปนะคะเพราะว่าไม่งั้นมันจะทำให้แบบ ตรงนี้มันอ้าแล้วก็เสียทรงเนาะเพราะว่าแจงเคยใช้ไอตัว Chanel Classic นะคะใส่ของยัดทุกอย่างลงไปมันพองแล้วมันก็แบบหุบให้มันไปกลับทรงเดิมไม่ได้แล้วนะคะพยายามอย่าใส่อะไรให้มันเยอะเนาะโอเคค่ะทุกคนสรุปสองใบนี้นะคะที่แจงชอบที่สุดก็คือตัว Lady Dior นั่นเองค่ะเพราะว่าน้องจุของได้เยอะกว่าแล้วก็ มันน่ารักนะคะใช้ได้แบบเหมาะกับการแต่งตัวของแจงนะคะส่วนใบนี้ก็ ก็ถือว่าชอบน้องอะตัดสินใจรับน้องมาแล้วนะคะแต่ว่าสำหรับเอามาใช้ในชีวิตจริงๆเนี่ย มันเป็นเป็นใบที่ไม่ค่อยที่จะหยิบมาใช้เท่าไหร่ก็เลยคิดว่าเออซื้อใบตัวบ๊อบบี้มาเนี่ยค่ะไม่คุ้มเท่าไหร่นะคะวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับคลิปรีวิวกระเป๋าไซส์มินิซึ่งเป็นคลิปรีวิวครั้งแรกของแจงนะคะก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะสามารถติชมได้สามารถคอมเมนต์ก็เดี๋ยวเรามาดูคลิปหน้านะคะว่าแจงจะมารีวิวหรือ unbox อะไรนะคะช่วยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แจงด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายค่ะ